สวัสดีค่ะพี่น้องบ้านเฮา สาวสกลละเบอร์มาอีกแล้วเด้อมื้อนี้มาเลาะชมวิวธรรมชาติ ทะเล มาเบิ่งสะพานลงสะพาน เลาะเนาะสบายดีอยู่บ่ รักษาสุขภาพเด้อ งามบ่ สะพานลงก็เอาไว้ ถ่ายทำหนัง งามบ่พี่น้อง ทะเล อยู่ทางบ้านเราก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อ มื้อนี้ได้พ้อแดดแล้วมื้อนี้ อีผัวพาขี่มอเตอร์ไซค์ขับเลาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นจั่งใด งามอยู่บ่ ทางหน้าก็เป็นภูเขา นะสะพาน ว่างเขามา ถ่ายทำหนังพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีแคัก แดดออก บ่เคยพ้อแดด มื้อนี้ก็ได้พ้อแล้ว เห็นบ่สะพานพี่น้อง อยู่กลางทะเลเลย เป็นใดน้อทางบ้านเราอยู่ดีมีแรงบ่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสกลละเบอแหน่เด้อ งามบ่พี่น้อง ทะเลสะพาน สะพานพี่น้อง สะพานลวงตา โอ้ย ลูกชายก็ขี้อายขี้อาย สวัสดีครับในกว่าลูก <laughs> ให้ผู้เฒ่า ขับรถแล้วก็ต้องแวะร้านกับข้าวร้านนี้เด้อพี่น้องนี่ แซ่บแซ่บได้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อน่ะเด้อ ก่อนสิกลับบ้านก็ต้องแวะมานี่ แวะมาสั่งกับข้าวกับแม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนสวยมัวแต่เฮ็ดกับข้าวอยู่ทางใน <laughs> ขายดีบ่น้อมื้อนี้
กำลังกำลังเตรียมของ
<laughs> เอาเฮงๆมัน
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ฮะ
กำลังเตรียมของเดี๋ยวไม่ทันลูกค้า
โอ้ เอาหมานๆเด้อ
หมานหมานจ้า
กับข้าวร้านนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนแหน่เด้อ ก่อนสิเมื่อบ้านก็ต้องมาฝากท้องอยู่ร้านนี้ล่ะ อ้าวส่ำนี้ล่ะเด้อ